สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับช่อง Madam Tuk Kitchen ค่ะ มาดูสิคะ วันนี้มาดามตุ๊กจะพาไปเที่ยวแวะชิมกันที่ไหน ก่อนอื่นช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและคุณจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวเลยค่ะ มีร้านเปิดใหม่ซอยหัวหิน สามสิบห้า ใกล้วังไกลกังวล เลี้ยวเข้ามาทางไป สิบเก้า ไร่ อยู่ทางโค้งพอดี ชื่อร้าน Casa de Laciana Almare ปักหมุดและตามมาเช็คอินกันได้เลยค่ะ พอเข้ามาจะมีที่จอดรถ และตรงเข้ามาจะเป็นบ้านพักไม้ชั้นบน แต่ไม่ได้เปิดให้เช่ากันนะคะ เจ้าของอยู่เองค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นร้านกาแฟและเค้กหลากหลาย พร้อมทั้งมีเมนูอาหารให้เลือกชิมกันได้เลยค่ะ รอช้าอยู่ทำไมล่ะ รีบสั่งเค้กลอดช่องมาทานคู่กับกาแฟเลยดีกว่า พร้อมมุมถ่ายรูป นั่งกินบรรยากาศกันไปเพลินๆเลยนะคะ อย่าลืมแวะมากันนะคะสำหรับคนชอบถ่ายรูปและชอบหาอาหารทานใกล้ทะเล บาย